สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Unravel part ที่ สาม แล้วโหไม่คิดเลยว่าจะเองจะเล่นมาผ่านถึง part ที่ สาม แล้วนะเนี่ย และก็เช่นเคยครับ ด่านนี้ผมจะพยายามตายน้อยๆที่สุด <laughs> ทุกคนเนี่ยหัวเราะผมว่าถ้าไม่ถ้าไม่ตายก็ไม่ใช่ผมนะครับ <laughs> บอกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าด่านนี้ผมจะตายมากตายน้อยขนาดไหน ไม่ต้องห่วงครับตายทุกคนจะไม่เห็นแน่นอน เพราะผมจะตัดมันทิ้ง บางคนก็บอกว่าเฮ้ยปล่อยมันไปเลย แต่ว่าคือบางครั้งผมตายบ่อยเกินไป กว่าจะแก้ไขปัญหาได้แต่ละด่านนี่แบบนานอีกต่างหาก โอ้โหเลยแบบ เอาเกมเริ่มนี่หว่า โอ้โถเอ้ยมัวแต่คุย ไปไป แล้วผมจะพยายามให้เล่นให้จบด่านเร็วที่สุดนะครับผม เพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่แก้ไขปัญหาในการผ่านด่านแต่ละด่านเท่านั้นเอง เอ้ย โดดสิวะ ไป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  นี่ผ่านด่านอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็วครับผม ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวดูรอบตัว อ่า เจอไซโคนเว้ย หมุนไป อ่า ปั๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เฮ้ย ตกน้ำตกน้ำ ขึ้นขึ้นขึ้น อ๋อ เออ เดี๋ยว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 เฮ้ย ส่งตัว ส่งตัวดีๆ อ๋อ มาแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ผูกเชือก เดี๋ยวนะ โดด เฮ้ย ล่วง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  โอ้ย เอา ยังขึ้นมาทันเว้ย มันจมน้ำได้ประมาณสักครู่เดียวนะครับ ประมาณ สองสาม วิหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่คือตกน้ำเรายังไม่ตายทันทีถ้าเราปีนเชือกขึ้นมาทันนะครับ เกมนี้ก็ตายยากพอสมควร แต่คือ part แรกๆผมยังไม่รู้ว่ามันปีนเชือกขึ้นมาได้ แต่หลังๆนี่ผมเรียกว่าได้ว่าตายยากขึ้นแล้วบอกเลย ถ้าปีนเชือกขึ้นได้อย่างนี้ โอเค ไหนดูนะ อันนี้โยกคันน้ำเหรอ ต้องโยก อ๋อ เออ เห็นแล้ว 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 ให้โยกน้ำตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โยกน้ำให้น้ำมันเข้า แล้วปิดน้ำ เดี๋ยวนะ ปล่อยปุ๊บน้ำมันลด เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ต้องโยก เดี๋ยว ดึงตัวนี้แล้วก็ต้องโยกขึ้นมา ให้ ให้มันล็อกน้ำไว้ ยอดเยี่ยม มาแล้ว อ๋อ แล้วก็ต้องผูกเชือกนี้ โอเค เอ่อ ไปไหนต่อ เดี๋ยวนะ ปล่อย อ๋อ เนาะ ขอนไม้ ท่อนไม้เมื่อกี้ ไหนมา มา สนูน้อย ปล่อยมันไป เหมือนแพเรือ โอเค แล้วเราต้องรอคอยจังหวะแล้วโดด โดด มา ไม่มีอะไรมากมาย นะ สบายสบาย ไม่ยากอยู่แล้ว ไหนนะ โดด โอเค ไป แล้วก็ไป น่ะ เอ้ย เดี๋ยวต้องเอาท่อนไม้มาด้วย เนี่ย รู้เลยมันโดดไม่ถึงไง ผมกะระยะถูกเลยว่า ยังไงเมื่อกี้ก็โดดไม่ถึงครับ ยังต้องเอาท่อนไม้มาก่อนแน่นอน เดี๋ยวนะ เย้ จับยังไงวะ เอ้ย เดี๋ยว จับเดี๋ยว เออ เอ้า ไม่ได้ เดี๋ยว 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 เอ้ย ขึ้น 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 ใจ หืม ใจเย็นดิ เออเดี๋ยวนะ ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะทำไมมันขึ้นไม่ได้เนี่ยฮะ โถ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเอาเอาขึ้นมานี่เดี๋ยวนะ เออเออโอ้ยเอามันจับมันขึ้นวะ โยงเชือกเขาเนี่ย อ๋อโอเค เดี๋ยวเราต้องปลดเชือกก่อนวะ เดี๋ยวนะ ปลดเชือกโอเคแล้วดึงโอ้โถเอ้ย โง่แล้วกู มันต้องปลดเชือกก่อนครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมดันผูกเชือกไว้ เดี๋ยวนะหนึ่งโอเคแล้วก็โดดอ่ะเห็นไหม บอกแล้ว กะระยะอย่างถูกแม่นยำ โอเคปุ๊บ เดี๋ยวนะ หินนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป เดี๋ยวนะหินเราหินไว้ทำไมวะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยขึ้นไป เหมือนเราจะลืมฝั่งนู้นเราต้องลืมเก็บอะไรไม่แน่นะครับ เดี๋ยวนะขึ้นไปฝั่งนู้น อ่าเราเจอหินอีกก้อนหนึ่ง แต่เราจะเอาไปได้ยังไงเราต้องผูกนี่ก่อนเดี๋ยวนะ อ่าเราดันหินเข้ามาใช่ไหม ดึง ดึงอ่าโอ้โหตัว หินก้อนบะเอฟดึงมาได้อ่าเราต้องโดดฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ค่อยผลักหินลงมา นั่น ไม่รู้ก่อนนะครับว่ามันจะใช้ประโยชน์อะไรแต่เราต้องเอาไปก่อนอะไรที่มันขยับได้ในเกมนี้เราต้องใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าแน่นอนอ๋อนี่ไง มันจะให้เรากระโดดได้ผ่านน้ำโอเคแล้วก็หนึ่ง เราก็โดดไปโอเค เอ้ยไม่มีอะไรยากก็โดรับรองว่าด่านนี้จะจบอย่างเดียวเลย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  แหมเอ้ย โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะอ่าโดดขึ้นไป ในการแก้ไขด่านนี้เดี๋ยวนะอ๋อเจอแล้วท่อนไม้ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ อ๋อ มันต้องให้ไปใช้เป็นท่อนไม้เหมือนแพรแน่เลยอันนี้ เดี๋ยวนะผลักผลักลงไปหรือเปล่า โอเคต้องผลักลงไปนะครับ โอเคแล้วก็กระโดดอ่า นี่ไง แล้วก็ผ่านได้อย่างสบาย มีอะไรอ้าวภาพความทรงจำของคุณยายอีกแล้วครับผม เดี๋ยวนะ อ่าเป็นเด็ก กำลังถือถังเดินกับคุณพ่อ นะเราต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาด้วย ข้างหน้ามีน้ำอยู่เราต้องเอาท่อนไม้อ่าเราลากท่อนไม้มา แล้วเราก็ต้องไปผลักมันลงแล้วเราลอยแพไป อ่า โธ่อ่าเก็บความทรงจำได้อีกหนึ่งรูป อ่ะ มีอะไรโอ้ย รำคาญแมงวันอยู่เว้ย เราเราต้องลากอันนี้มาด้วยใช้ประโยชน์เยอะๆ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  เยอะๆเยอะๆเออเฮ้ย เฮ้ยได้ไหมวะ ลอยโอ้ยโยกเยกโอ้ยรำคาญแมงวัน โอ้ยยุกยิกยุกยิกข้างหูเนี่ย อือ เออเดี๋ยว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  ทำไมมันบ่ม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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 อ้าว ตายโอ้ตายอีกแล้ว <laughs> โอ้อภัยได้ไหมล่ะเพื่อนๆโธ่ ถ้าไม่ตายก็บอกอยู่ไม่ใช่ช่องผม แหมถ้าเล่นเก่งตั้งแต่แรกเพื่อนจะดูอะไรมันบอกว่ามันผ่าน easy กันไป แล้วก็ตายตรงนี้มันมีน้ำวนอยู่น้ำพุข้างล่างไหมครับมันจะจมเราต้องโดดมาก่อนจังหวะนี้อ่าแล้วเราก็ปีนเชือกเดี๋ยวนะเราก็โยงทาซานไปหนึ่งสองสาม ปล่อยดิเออปล่อยมวยพูดถึงกับใครเนี่ยกูเล่นอยู่คนเดียว ปะโถเอ้ยนั่นนั่นนั่นอ่ะไป แล้วเราโดดฝั่งนู้นปั๊บ อ่าโอ้ยเกือบไม่ถึง โอ้โห เนี่ยนะข้างบนมีเชือก ข้างบนมีเชือกเราจะ ไปไงวะอ๋อนี่ไง โดดบันจี้จัมป์ไปโอ้ เราต้องผูกอันนี้ก่อน อ่าผูกเสร็จปุ๊บแล้วก็ไต่เชือก อ่าขึ้นแล้วก็โดดไปเป็นบันจี้จัมป์ฝั่งนู้นนึบเออได้ได้แล้ว เอาเฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวนะเออเอาใหม่เฮ้ยไม่ขึ้นวะ แสดงว่าผูกผิดแน่เลย ผูกอะไรแค่นี้มึงก็ไม่ให้กูเนาะ เฮ้ยเนาะ เออเอาไปผูกฝั่งนี้ใหม่ เราต้องไปผูกฝั่งนี้ก่อน โอเคแล้วก็โดดไปผูกฝั่งนู้น เราต้องไปโดดฝั่งนู้นต่อครับเพื่อนๆโอเคเราโดดฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บ อ่าน่าจะโดดได้แล้ว ฝั่งนี้เชือกมันน่าจะแยกใกล้กว่าโอเคเห็นไหม โอเค ผ่านแล้วนะ โอเคแล้วเดินไปต่อเลย อ่าเดี๋ยวนะ แก้เชือกปะวะ ไม่แก้หรอกมั้งไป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  โอเคเราต้องเอ่อเดี๋ยวนะอันนี้ต้องทำไงผูกเชือก เอ่ออ้าวแก้กัน เชือกมันไม่ถึงอ่ะอันนี้ต้องเปล่า เดี๋ยวนะขึ้นยังไงวะ โอ้มีตั้งสามสี่จุดกูจะไปหาเลือกตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะต้องผูกอันนี้เหรอ ผูกอันนี้ปะวะ เอ่อหาก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพื่อนเพื่อนใจเย็นผมขอคิดแป๊บนึง อ่าฝั่งนี้โอเคเราผูกอันนี้หรืออันนี้ ไม่น่าใช่อ่ะ อ่า จะเป็นอันนี้วะไหนดูซิเอ่อไหนนะ เอ่ออ่ะข้างบนเหรอ ข้างบนต้องผูกอันนี้อ่ะก็ไม่ใช่อีกอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ นะโดดบันจี้จัมป์ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ข้างบนวะเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยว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  เริ่มเริ่มนานแล้วเดิมนานแล้วค้างอยู่ตรงนี้นานแล้ว หาวิธีคิดอ๋อนี่ไง ลองลองลองใช่ไหมเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วเอาโอเคมันดึงลงมาได้ปะโถเอ้ย ดึงลงมาแล้วเราผูกตัวนี้ไว้ เราไปอย่างนั้นโอเค อ่านเห็นไหม ได้อยู่แล้ว อ่าเราผูกไว้แล้วเราก็โยง เป็นทาซานไปฝั่งนู้น ไปหนึ่งอันอ่าแล้วมันก็จะล็อก มา มาธรรมดาที่ไหนหรอครับท่านผู้ชม อ่าไม่ธรรมดานะครับความฉลาดเช่นนี้ โอ้ยบอกเลยว่า easy easy ด่านแค่นี้ เฮ้ยมีของด้วยว่ะ เอาของไงดีวะ อ่ะแล้วกูโดดลงมาทำไมฝั่งตรงเนี้ย เออ กดผิดเออลงมาสิอ่ะไว้วนไปฝั่งใหม่เหมือนเดิมโอเค ขึ้นไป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  เดี๋ยวนะเราต้องโดดไปยังไงวะ อ่าโดดเอ้า ร่วงอย่างเงี้ย โอ้ มันต้องต่างขึ้นเชือกก่อนหรือเปล่าเนี่ยเออ ร่วงไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โดดโดดโดดหนึ่งสองอุ๊บอ่าเรียบร้อย เดี๋ยวนะหาทำเล มีไซโคนอยู่ฝั่งนู้นแล้วเอาเชือกก่อนโอเค อันนี้อะไรอะเผือกหรือ มันอบไม้หรือหลบอบอะไรวะเนี่ย อบไม้เหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อดันแค่นี้เอ้าทำไมอ่ะไม่ได้เดี๋ยว มีอันนึงเหรอ เออโหเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอีกอันนึงอ่านโอ้โหมันหลอกตาหลอกผมไม่ได้หรอกครับ เอ้าดันเอ้าดันเขาไม่ได้อ๋อดันได้นี่หว่าโถเอ้ย นึกว่าเฟลแล้วกู เกือบเขินเลยอ่ะ <laughs> อ่าได้ของหนึ่งชิ้นแล้วก็โดดขึ้นไปใหม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงกลางโอเคมาละโดดไปเอาเอาโดดไม่ได้วะ เอาเดี๋ยวนะทำไมมันโดดไม่ได้วะ เดี๋ยวเฮ้ยข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน ข้างบนขึ้นได้ปะ อ่านขึ้นได้โอ้โหหลอกผมไม่ได้หรอกครับหลอกผมไม่ได้หรอก แล้วผูกเชือก แสงงี้ต้องให้ผูกเชือก ถ้าผูกเชือกมันเอาไว้ไงอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วมันให้ เหวี่ยงเหวี่ยงเป็นทาซานไปฝั่งนู้น พร้อมเฮ้ยเฮ้ย นั่น ปล่อยเชือกไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเชือกทำไมมึงไม่ปล่อยเชือกเมื่อเมื่อกี้เนี่ยฮะ เอาใหม่อีกรอบนึงเลย หนึ่ง สอง สามสี่ห้า โอ้ย ไม่ได้แก ไม่ถึงว่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิขึ้นมาใหม่ดิทำไมไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาโอ้ยโอ้ย อืมไอ้เซ็งกับตัวเอง ยับบังคับอยู่แค่นี้เองไม่ได้ได้ไงนะฮะ อะบังคับอยู่แค่นี้ไม่ได้ละฮะ นั่นถึงแล้วโอ้โหมีซี่นะครับ บ่นกับตัวเองก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเองนะฮะค่อยๆไต่ลงมาไต่ลงมาดึบๆดึบๆไต่ลงมาดึบๆอ่าเรียบร้อย มาครับโอ้โหมาอ้าวเฮ้ยอ๋อโอเค นึกว่าอะไรเฮ้ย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 มันจมมันจมมันจมขึ้นขึ้นขึ้นจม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 ตายรอบที่สอง ดึงเชือกขึ้นไม่ทันทำไมมันเป็นอย่างนี้ ครับท่านผู้ชม รอบนี้เราต้องไปให้เร็วไปให้ไวพร้อมหนึ่งสองแล้วต้องโดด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 โอ้ยให้ให้พัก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 หายใจโอเคลงเชือกปุ๊บโดดมาพร้อมโดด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 จับเชือกไอ้โหนไปสั้นๆไปนู้นแล้วก็โดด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 โอ้ยโดดโดดโดดเสร็จแล้วโอเคเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะโอ้ยมันรำคาญแมงวัน อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ มาฝั่งนี้นะครับเราต้องต้องให้มันโยงไปฝั่งนู้นหรือเปล่า เออต้องให้มันถ่วงน้ำหนัก ถ่วงน้ำหนักเดี๋ยวถ่วงน้ำหนักเหมือนนั้นเมื่อกี้เราแล้วนะเราต้องดึงมันเฮ้ยมันจะทับเรามันจะทับเราไม่เอาไม่เอามันจะทับเราโอเค อ๋อไม่เด้งขึ้นวะ เด้งขึ้นดิโอเค อ่าเด้งขึ้นแล้วมาพร้อมโดดอ้าว อ๋อจับอันนี้ได้นี่หว่า โอเคแล้วไปใส่โคน อ่า ปึ๊บปึ๊บโดดเฮ้ยผูกเชือกก่อนผูกเชือกก่อนอ๋อไม่หักนี่หว่า เดี๋ยวต้องเราต้องผูกเชือกวะ เออไม่มีอะไรนี่หว่า อ๋อไม่มีอะไรนี่หว่า หมดละ เอ่อต้องไปฝั่งนู้นเหรอ โดดข้ามไปฝั่งนู้นแน่เลย เอ้า แต่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเอาไม่ไม่เออเกินไปแล้วเกินไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วตาเริ่มมัวตาเริ่มมัวอ้าวนึกว่าตัวเองตายแล้วโอ้โห นึกว่าจะตายโง่ๆอีกแล้วกูอ้ยขึ้นมาขึ้นมา โดดไปฝั่งนู้นเลยวะไม่มีของอะไรละเออจุ๊บปุ๊บเออเออตกใจหมด อ่าจึ๊บจึ๊บอ่าฮึบ อ่าเราเจอไซโคนทำเชือก โอเค นะนะโอ้ยรำคาญแมงวันกูจะตบแมงวันให้ร่วงไปเลยเนี่ยฮะ ฮะฮะทำไมฮะ ฮะเป็นอะไรเนี่ยฮะโอเคมันที่จำต่อปึ๊บเอออึ๊บอ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมา จะไปไงต่อเนาะฮึบฮึบเออเฮ้ยเรามีเชือกกันไหม ข้างบนข้างบนฮึบอ่าไปข้างบนดีกว่า ข้างบนนี่จะเป็นทางสะดวกและปลอดภัย โอ้ยจะต้มแมงวันกินนะมั่งนี่ฮะ เอาอะไรอย่างงูนักหนานะแมงวันนะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยทำไมไปไม่ได้วะเดี๋ยวนะ ผลักอันนี้เหรออ๋อ เห็นละเห็นละเห็นละเอาใหม่เอาใหม่เราต้องไปผลักเชือกตรงนี้มาก่อนครับ เราต้องมาผลักเชือกตรงนี้มาก่อนครับดึงดึงดึงมา ดึงมา อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ต้องแก้ก่อนหรือเปล่าวะ โอ้ยแมงวันแก้เชือกก่อนแก้เชือกก่อน สักครู่สักครู่โอ้ยอ่ะแล้วก็ค่อยจับ จับอ้าย จับดิอ๋ออ่าอ่าเราก็จะได้เปิดล็อกประตู ครับผมโอ้ยง่ายมากเลยอ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยถลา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 ยไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวนะ ผ่านเลยเหรอเดี๋ยวนะ ข้างบนมันต้องมีอะไรอ๋อไซโคนเราต้องเอาเชือกก่อนนะครับเราปล่อยผ่านไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับถ้าเราปล่อยผ่านไปมันเชือกจะตึงนะครับอ่าโอเคผูกเชือกเรียบร้อย เดี๋ยวผูกดิเออ อ้าว อ้าวแล้วกูจะโดดบันจี้จัมป์ไปยังไงเนี่ย อ่ะ เราต้องแก้อ่า อ้าวเอาผลักนี้ไป ผลักอันนี้ไม่ได้ กูแก้ผิดใช่ไหมกูผูกผิดใช่ไหมไม่ได้แก้ผิดกูผูกผิดใช่ไหม แค่นี้ก็ไม่ให้กูโอเคแล้วก็ผลักไปก่อน อ่าผลักขึ้นไปอ่านั่นน่ะอ๋อมันจะเป็นมุมพอดีเราจะสามารถโดดบันจี้จัมป์ได้ โอเคเดี๋ยวนะปึ๊บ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 อ่าแล้วมัด มัดเดโอ้ยกูจะลงไปมัดทำไมกูลงไปมัดไม่ได้ อ่ะเราโอเคเราลงไปมัดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะมันลื่นว่ะเฮ้ย โดดลงมาไม่ได้แน่นอนเลยอ่ะต้องไต่เชือกไปวะ ไต่เชือกเอา ปล่อยปล่อยก็อ๋ออ๋อขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวนะเออโอ้ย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 อ๋ออ๋อผูกโอ้ยผูกกว่าจะผูกได้ ไอ้กว่าจะผูกได้ ไปหนึ่งสองวุบอ้าวไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่ใหม่ใหม่หนึ่งสองว้าว มาแล้ว เรียบร้อยมาแล้ว นะ เราบันที่จำได้แล้วครับ เราไปไงต่อ เอาไหนนะจะไปไงต่อฝั่งนี้ไปไม่ได้ อ่าไปไม่ได้อะปุ๊บเออ โอเคเดี๋ยวนะ เราต้องโหนไปเหรอ อันนี้ไม่มีเกาะโอเคเราต้องโหนไป แล้วก็เหวี่ยงหนึ่งสองวุบเอ้ยเดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงเอาสามสี่อ๊บโอ้โอ้อ๋ออ๋อโอเคนึกว่าจะตายแล้วนึกว่าจะตายรอบที่สามพะโถเอ้ยสามครั้งนะครับผมตายแค่สามครั้งนั่นเองเฮ้ยยังไม่ทันสามสองครั้งเอง รอบนี้ถึงสองครั้ง อะไรอ่ะโอ้ยแมงโอ้ยกวาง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 อะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่อยากกินข้าน้อยนะข้าน้อยไม่อร่อยหรอกข้าน้อยเป็นเชือกผมไม่อร่อยนะครับเพราะว่า โอเคผ่านละไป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  ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วโอเคไซโคนมา อยู่ไหนเดี๋ยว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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดดโดดขึ้นไงวะ ไม่มีที่โดด อ่าภาพความทรงจำ ของคุณยายอันนี้อะไรวะเด็กสองคนไม่เห็นน่ะเมื่อกี้เดาภาพไม่ออกอ่ะ เอ้ยทำไม เราเจอแล้วเราเจอที่จะกระโดดไปแล้ว อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห เราเจอที่จะกระโดดแล้วครับ อ่าฮะ แล้วหนึ่งสองดึงมาดิ ดึงมา ดึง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 โอ้ยโอเค อ่าเรียบร้อยหนึ่งสองปุ๊บอ่าขึ้นมาเรียบร้อยครับอ้าวเดี๋ยวนะ ทำไมกูแกว่งไม่ได้วะต้องแกว่งเหรอ ปุ๊บปุ๊บอ่าอ๋อธรรมดาที่ไหนล่ะครับ เดี๋ยวนะต้องผูกฝั่งนู้นด้วย อ่าบันจี้จัมบันจี้จัมต่อบันจี้จัมต่อเราต้องโดดไปฝั่งนู้นด้วยอ่าหนึ่งสองฮึบอ้าว ฮึบ ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยว อ้าว ไม่ถึงกูโดด อ้าวถึงนี่ว่ะ กูนึกว่าต้องผูกแก้เชือกใหม่ โอ้ยจัดเงา อ่าว่าปึ๊บอ่าถอดมาโอเค มันเชือกติดเดี๋ยวนะฮึบ อึ๊บอ่าโอเคเราก็โดดข้ามไปเลยครับอ่า โดดตรงนี้มาเอ้ยจะล่วงจะล่วงจะล่วง ค่อยๆไต่ลงไต่ลง ต้องเหวี่ยงเหวี่ยงไหมเหวี่ยงไหมเหวี่ยงอ้าไม่มีอะไรเกาะโถ่ อ้าว ต้องไปเอาไอ้นั่นกลับมา กล่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านะดันไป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  เอิบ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 โอเคแล้วก็โดดได้แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับผมโอ้ยหมุนเชือกก่อนออนเฮ้ยทำไมมีเชือกสองอันวะ อันนั้นต้องเก็บปะนะ ว่าต้องเก็บแน่เลยอ่ะอันนั้นข้างล่างก็ต้องเก็บอะครับเฮ้ยโอ้ โอโอเคโอเคฮึบโอเคเดี๋ยวข้างบนหนึ่งสองวุบเอ้าโดดไม่ถึงหนึ่งสองวุบ วุบโอเคไปเอานี้ก่อนก็ได้วะอ่ะมีของด้วยเฮ้ย อ่าโอเคโอเคแล้วก็วุบ ว่าไม่ใช่วะ ไม่ใช่แล้วล่ะ ต้องแก้ก่อนแก้ก่อน ต้องไปเอาข้างล่างอะครับท่านผู้ชม โอเคเราต้องไปเอาข้างล่างก่อน เอ๊บเอ๊บเอ๊บอ่านไม่ถึงคุณต้องแก้ทุกอันเลยปะเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ถึงฝั่งนู้นได้ไหมอะฝั่งนู้นมีอะไร ฝั่งนู้นโอ้ยดึงโอ้ยไม่ได้วะ ต้องโดดกลับปะล่ะ ต้องโดดกลับปะล่ะจังหวะนี้ โดดกลับ โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยอะ เดี๋ยวนะซ้ายขวา ต้องโดดยังไงวะ เชือกมันถึงใช่ไหม น่าจะถึงแหละ โอเคอ่ะแล้วผูกอีกทำไมอ่ะ เนาะ อ่ะโอเค ผูกปุ๊บไม่ถึงอ่ะ เออเดี๋ยวนะนะต้องไปเอาข้างล่างจริงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องแก้สองอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาข้างล่างอะครับท่านผู้ชม ต้องแก้สองอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาข้างล่างแน่เลย กูก็พยายามไป กูก็พยายาม พยายามคนอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่ความพยายามตรงนี้รู้สึกว่าจะไร้ค่าแล้วล่ะต้องต้องแก้เชือกว่ะ แล้วค่อยไปเอาไหมพรมข้างล่างไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่านะ ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะถึงนะครับ รอบนี้น่าจะถึงนะรอบนี้รอบนี้ไม่ถึง นี่กูต้องทำยังไงวะเนี่ยถึงจะผ่านเนี่ยเฮ้อ เอ้ย อันนี้ได้ไหมอันนี้โยงเชือกไปอีกไม่ได้ไต่ขึ้นไปดีกว่า โถ่ โอ้ย โอ้นะ ฝั่งไหนวะเนี่ย ทำไมถึงจะถึงวะ ข้างล่างหรือมันจะไม่เอาดี ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มา เอาไหมเอามาอีกรอบนึง มันต้องโดดถึงดิวะ ก็ไม่มีแล้วอะ อ๋อ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ฝั่งนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่มันขยับได้เลยนี่หว่า เฮ้ย เอ้า โอ้โห แม่งข้างล่างแม่งเป็นอันหลอกนี่หว่า ปะโถเอ้ย โง่เลยครับผม มันคือการหลอกครับผม เราก็เดินไปข้างนานนึกว่าจะม้วนเชือกกันล่าง ที่ไหนได้แม่งอยู่อันบนนี่เอง เอ้า มันไม่ได้หลอกวะ เราก็ต้องไปเอาอันล่างอีก <laughs> โอ้ย แหม นึกว่ามันจะหลอก เราต้องมาม้วนอันนี้ด้วย โอ้ย อ๋อ มันต้องให้ไปเก็บข้างบนก่อน แล้วค่อยมาเก็บข้างล่างครับ เมื่อกี้ อ่า ต้องเรียงลำดับให้ถูกในการเอาไปเก็บ อ่า ม้วนเชือกไหมพรมนะ ไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถผ่านด่านและเดินไปได้ ใจเย็นๆเซโถ่เอ้ย อ้ำ แล้วนะ เอา โอ้ย ลงเป็นแถบๆไปเถอะไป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  อ่า อ่า หัก มันคือคัตซีนครับ อ่ะ มา อ้าว เฮ้ย เจอ รูป ถักไหมพรม อย่างนี้จบแล้วมั้ยเนี่ย จบซีนนี้แล้วเปล่า ไม่น่าจะจบซีนนี้แล้วนะครับ อ่า ในสุดก็จบด่านนี้สักที part นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันฮะปลดล็อก achievement อ่า นี่เป็นการยืนยันว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกจริงๆนะครับ <laughs> นั่งเล่นผ่านด่านแต่ละด่านก็ปลดล็อกไปทีละด่านเลย มาครับ อ่า คราวนี้เราจะมาแกะรูปกันว่าความทรงจำของคุณยายนั้น เป็นความทรงจำเกี่ยวกับอะไรกันแน่ในสำหรับ part นี้ เปิดหารูปก่อน อันนี้เรือ เฮ้ย อันนี้ของ part ที่แล้ว อ่า เดินเที่ยวป่ากับครอบครัวครับ มีเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงแล้วก็ป่า คนใส่หมวก แล้วก็เด็กผู้หญิงจับมือกับ อ่า ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง น่าจะเป็นคุณแม่หรือเปล่า อ่า รองเท้าสีแดง สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอคลิปถัดไป อย่าลืมเป็นสมาชิกหมีน้องน้อยกันนะครับ บ๊ายบาย